ทีนี้เกี่ยวกับการทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย มันมีอยู่ก่อนพุทธศาสนา มันมีอยู่ก่อนพุทธศาสนาพุทธศาสนาเกิดขึ้นในหมู่คนที่เขาเชื่อถือกันอยู่อย่างนี้ พระพุทธเจ้าจะไม่ไปเสียเวลาทะเลาะกับคนพวกนี้ มีแต่สอนว่าการทำบุญอุทิศ ให้ผู้ตายนั่นทำไปในลักษณะ ที่เป็นประโยชน์ แก่มนุษย์ในโลกดีกว่า จะเอาไปเผาไฟจะเอาไปฆ่าบูชายัญจะไปทำอะไรอย่างนั้นมันไม่มีประโยชน์ นั่นมาทำชนิดที่เป็นประโยชน์แก่คนในโลก แล้วอุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่บุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งที่มันไม่มีจริงแต่บุคคลนั้นมันคิดว่ามีมันรัก มันอดรักพ่อแม่ที่ตายไปแล้วไม่ได้มันนั่งร้องไห้อยู่ ถ้าจะทำให้สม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 หวังคือว่าอุทิศส่งไปให้ก็ทำ ถ้าอย่าทำอย่างที่เคยเคยทำกันมา โดยไม่ได้รับประโยชน์อะไร เช่นบูชายัญเผาไฟไปหมดอย่างนี้เป็นต้น มันก็ทำชนิดที่เป็นประโยชน์แก่ สังคมที่มีประโยชน์ในโลกคือคณะสงฆ์ เพิ่มกำลังให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จะสืบธรรมะไว้ในโลกเป็นประโยชน์แก่โลกสืบต่อไป ทำแล้วอุทิศ ส่วนกุศลนั่นแก่บุคคล ที่ตายไปแล้วแม้จะลมๆแล้งๆเพราะแกไม่รู้ก็ตามใจก็ยังดีกว่าถูกกว่ามีประโยชน์กว่า มันมีประโยชน์ในโลกนี้กว่า ข้อนี้ไม่ได้สอนให้ยืนยันว่า มันไม่มี สัตว์ชนิดนั้น หรือไม่มันมีหรือสัตว์ชนิดนั้น บอกให้แต่เพียงว่าถ้าไอ้ความ รักมันกลัดกลุ่มในผูกพัน ในบุคคลที่ตายไปแล้วทำอย่างนั้นแหละทำอย่างนั้นแหละ มันบรรเทาไอ้ความรัก ความทุกข์ ที่เกิดมาจากคนที่ตายไปแล้วได้ เป็นวิธีที่จะขจัดความโศก เสียเท่านั้นเอง มันไม่เกี่ยวกับความจริงก็ได้ แต่เกี่ยวกับความจริงตรงที่ว่าพอได้ทำแล้วมันหายโศกมันหายโศกเศร้า ด้วยความยึดถือว่ามันได้ทำแล้วมันได้ถึงแล้ว อย่างนี้เป็นความจริง แต่ฟังดูแล้วพระก็คัดค้านเนี่ยที่เขากระทำกันอยู่หรือทารุณโหดร้าย ต่อลัทธิที่เขากระทำกันอยู่ ไม่ต้องคิดอย่างนั้นไม่ได้คัดค้านไม่ได้ กระทบกระทั่งทะเลาะวิวาทอะไร ถ้ายังจะต้องทำ ก็ทำได้ ในลักษณะที่มันเป็นประโยชน์แก่สังคม เหมือนกับการทำบุญอุทิศให้ผู้ตายตามหลักของพวกพุทธบริษัทนี่ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่สังคมและอุทิศส่วนกุศลให้ ข้อความอย่างนี้มีอยู่บ้างในพระคัมภีร์แต่ก็ไม่มากมายอะไร จะถือว่าเป็นพระพุทธภาษิต ก็ได้ไม่มีอะไรที่จะ มา พิสูจน์ พิสูจน์แต่เพียงว่าถ้าทำแล้วสบายใจหายความทุกข์ได้เอาก็ถือเป็นเรื่องดับทุกข์ สงเคราะห์ลงในพุทธศาสนา แต่ถ้าถือว่าไม่ไม่มีตัวตน ไม่ต้องทำ มันก็ได้สำหรับผู้ที่มีความรู้ถึงขนาด ส่วนผู้ที่มีความรู้ไม่ถึงขนาดมันยังรักคนที่ตายไปนั่งร้องไห้อยู่จะทำอย่างไร มันอยากจะตายตามไปด้วยนะ นั่นก็ต้องมีวิธี ผ่อนผันบรรเทาให้ว่าไม่ต้อง มีความทุกข์ร้อนอย่างนั้นเคยทำตาม ระเบียบประเพณีที่ทำกันมา ดังนั้นมันจึงทำ กันเข้ามาในวงของพุทธบริษัทผู้ถือลัทธิว่าไม่มีตัวตนนี่ สำหรับลูกเด็กๆหรือสำหรับคนที่มันยังเชื่อว่ามีตัวตนมันร้องไห้อยู่มันเป็นทุกข์อยู่ ก็ทำบุญอุทิศให้แก่คนที่ตายไปแล้ว ถ้ายังถอนเรื่องตัวตนไม่ได้ก็ต้องทำไปก่อนเป็นธรรมดาคือยังเป็นปุถุชนอยู่ก็ต้องทำไปตามแบบของปุถุชน ถ้าเป็นพระอริยเจ้าแล้วมันก็ไม่รู้จะทำทำไม ถ้าจะพูดก็ก็กลายเป็นเรื่องโอหังคือจะพูดว่า พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ทำบุญอุทิศคนที่ตายไปแล้วพระอรหันต์ทั้งหลายก็ไม่ได้ทำบุญอุทิศคนที่ตายไปแล้ว เพราะท่านเป็นพวกที่หมดตัวตน ฉันจะทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ที่ตายไปแล้วก็แต่เฉพาะบุคคลที่ยังมีตัวตนยึดถือว่าตัวตนเท่านั้น นี่เราเดี๋ยวนี้จะเอากันอย่างไรก็ตัดสินเอาเองเลือกเอาเอง ถ้ามองประโยชน์ในแง่ของสังคมในแง่ของการเมืองการบ้าน การทำบุญอุทิศ ให้แก่ผู้ตายโดยการทำประโยชน์สังคมนั้นยังมีประโยชน์อยู่ มีประโยชน์ทางโลกอยู่ เพราะว่าเงินหรือของนั่นก็เอาไปช่วยไปช่วยคนยากจน เอาไปช่วยคนมีความทุกข์หรือเอาไปบำรุงพระศาสนา เพื่อตั้งอยู่สำหรับเผยแผ่พระศาสนาต่อไปมันยังมีประโยชน์ส่วนนี้ แล้วมันก็ระงับความทุกข์โศก ของคนที่รัก คนที่ตายแล้วไปได้ด้วย สรุปแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มีเหตุผล ในส่วนที่ว่าควรกระทำ เพื่อตัดปัญหาเรื่องความทุกข์โศก แต่อย่าไปทำอย่างโง่เขลาชนิดที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แม้ว่าคนอื่นพวกอื่นบางพวกเขาจะกระทำกันอยู่ เราอย่าไปออกชื่อก็เลยมันจะกลายเป็น ดูถูกเหยียดหยามพวกอื่นไปเสียอีกก็พูดมาหยกๆไม่ว่าจะไม่ดูถูกเหยียดหยามพวกไหนพวกใด